ในอนาคตอาชีพหมอยังดีอยู่ไหมครับโหคำถามนี้ของน้องคิวคิวเนี่ยดีมากเลยครับ เนื่องจากอายุเฉลี่ยของคนไทยตอนนี้ครับอยู่ที่ สี่สิบ ปีนะครับ และในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยอายุเฉลี่ยของคนไทยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ปีครับ ฉะนั้นคนรุ่นเบบี้บูมเนี่ยกำลังพาเหรดกันเข้าโรงพยาบาลนะครับ มันทำให้อาชีพหมอเนี่ยเป็นเทรนด์ขาขึ้นที่ดีในระยะยาว ยี่สิบ ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่พี่เนี่ยมีจุดให้น้องคิวคิวคิดสักนิดหนึ่งครับว่า ถ้าคนรุ่นเบบี้บูมเนี่ยเสียชีวิตกันหมดโลกแล้วเนี่ยครับ ในขณะที่คนรุ่นน้องที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยที่มีค่านิยมในการมีลูกน้อยนะครับ เช่นมีลูกครอบครัวละแค่หนึ่งคนหรือสองคนนะครับ มันจะทำให้อีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยครับ คนจะเข้าโรงพยาบาลน้อยลงมากครับ และตอนนั้นแหละครับมันจะเป็นขาลงของอาชีพหมอนะครับ ซึ่งมันอีกไกลมากนะครับ รวมถึงหมอรุ่นเก่าเนี่ยครับที่ไม่ปรับตัวกับเทคโนโลยีนะครับ เช่นการผ่าตัดทางไกลอย่างเงี้ยนะครับ และเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยครับอาจจะมีหมอบางคนเนี่ยครับที่อาจจะต้องตกงานด้วยนะครับ